ออกมาตอบออกมาชี้แจงแล้วพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยสำหรับเอ๋ยจินตหรา พูนลาภขอเปิดใจในฐานะเจ้าแม่ featuring เกาะกระแสศิลปินที่มีกระแสอยู่พี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยล่าสุดนะฮะดึงพยาบาลฟินแลนด์นุ่นดำดงหรือว่านุ่นเนตรชนกร่วมถึงอ๋อมแอมเพชรบ้านแพงมาเล่น เอ็ม วี ผลงานเพลงใหม่นี่บ่เพิ่นว่าพี่น้องครับผมเอ้ยจินบ่เคยไปใสอยู่ในกระแสตลอดเวลาเพราะว่าเกาะกระแสศิลปินน้องใหม่คนนั้นคนนี้เรื่องราวเป็นแบบใดปะจิระเล่นจิระเล่ามาสิเว้าสู่ฟัง สวัสดีครับพี่น้องต้อนรับเข้าสู่รายการจักรวาลลูกทุ่งกับบักหลานหนุ่มเจียระต้องบอกถึงเลยพี่น้องครับผมสำหรับเอื้อยจินตหรา พูนลาภนะฮะศิลปินที่ไม่เคยตกยุคบ่เคยหายไปใสตั้งแต่ยุคเทปพี่น้องครับผมมายุคซีดีมายุคดีวีดีจนมาฮอดยุคออนไลน์ก็ยังอยู่ในกระแสตลอดเลยเพราะว่าหยังมักเกาะกระแสศิลปินที่มีกระแสอยู่ตอนนั้นตอนนี้อันนี้หลายผู้หลายคนมาเว้ามาเมามาหนุ่มจิระกับมาเว้าต่อพี่น้องครับผมเอาพี่จินตหราหรือเอจินตหราพี่น้องครับเมื่อนี้ออกมาเปิดใจแบบละเอียดเลยว่าทำไมถึงได้ดึงศิลปินคนนั้นคนนี้มาเกาะกระแสตัวเองมาทำให้ตัวเองมีกระแสตลอดเวลานี่คือคำถามที่หลายผู้หลายคนถามมาและมัก featuring กับศิลปินที่กำลังมีกระแสอยู่เออบ่ว่าสิเป็นคนนั้นคนนี้พี่น้องครับผมเอยจินตหราเอามา featuring เมิดร่วมถึงเอามาเล่น เอ็ม วี อยู่เรื่อยๆนะฮะนี่แหละเนาะให้ในหลายผู้หลายคนบอกว่าจินตหราไม่เคยหายไปไหนยังอยู่กับพวกเราตลอดเพิ่นว่าจังสั่นพี่น้องครับและล่าสุดกับผลงานเพลงล่าสุดของเพิ่นเลยนะฮะผลงานเพลงใหม่ก็เอาศิลปินที่มีกระแสอยู่ตอนนี้มาร่วมอยู่ใน เอ็ม วี เพลงเดียวกันไม่ใช่จินตหราทำไม่ได้นะจ๊ะเอาเรื่องราวเป็นไรกดหัวใจกดไลค์กดแชร์และแสดงความคิดเห็นเข้ามาแน่กันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะกดติดตามช่องจิระเล่นด้วยกันแล้วกันนะฮะเผยภาพออกมาแบบนี้พี่น้องครับผมจากเอื้อยจินตหรา พูนลาภนะฮะบอกว่าวาสนาไผนอสิได้ทายคู่กับอายว่าสั้นนี่คือผลงานเพลงใหม่ล่าสุดของเพื่อนพี่น้องครับวาสนากาดำจินตหรา พูนลาภดึงเอาบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นุ่นดำดงหรือว่านุ่นเนตรชนกและอ๋อมแอมเพชรบ้านแพงมารวมแสดง เอ็ม วี พี่น้องครับผมซึ่งบรรยากาศในการถ่ายทำนะฮะก็โอ้ยเออพูดนะได้เมืองที่สอบ teaser กันแล้วพี่น้องเอ๋ยเป็นปล่อย teaser ให้เมืองแล้วนะฮะบอกเลยว่าอลังการงานสร้างอีเลยนะฮะเป็นเรียกว่าอะไรนะไม่เสียยี่ห้อจินตหรา พูนลาภเออแต่ว่ากระแสคนนี้พี่น้องครับผมดึงผู้นั้นผู้นี้มาสัมผัสดีดีดีคักดีแน่ดึงผู้นั้นผู้นี้มาเล่น เอ็ม วี น้ำดีดีดึงผู้นั้นผู้นี้มาร้องเพลงน้ำดีดีจนกลายเป็นเจ้าแม่ featuring พี่น้องครับผมนี่และก็มีมุมนี่บอกว่าสิ่งที่เห็นอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ใช่อาจจะยังไม่ได้เห็นวาสนากาดำเป็นอย่างน้อยประเดี๋ยวน้องขอเริ่มงงนะฮะ <laughs> เออผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์อินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังอ๋อมแอมนางเอกหมอลำชื่อดังและนุ่นดำดงนางเอกลิเกชื่อดังมาร่วมอยู่ใน เอ็ม วี เพลงเดียว ไม่ใช่จินตหราทำไม่ได้จริงๆนะฮะบัดที่นี่พี่น้องครับผมเอ่ยจินตหรานะฮะออกมาตอบคำถามเลยว่าทำไมหรอ ทำไมจินการเป็นจินตหราเนี่ยถึงยังอยู่ในวงการได้ยาวนานขนาดนี้และกระแสก็ไม่เคยหายไปใส่เลยฟังจากปากเอ่ยจินตหราเองดีกว่าพี่น้องครับเอื้อยจินตหราสิตอบว่าจังใดกับประเด็นนี้ลองไปฟังเมืองพี่น้องครับผม
เราไม่ต้องไปยึดติดคำว่าจินตหรา
อา
เราจะยึดติดคำว่าเนื้องานด้วย
อืม
ค่ะที่ผ่านมาโอเคเราเคยสร้างชื่อเสียงนั่นนู่นนี่เยอะแยะแต่ว่าพอมาถึงยุคนี้แล้วเราก็ต้องทำมาหากินเพื่อเลี้ยงตัวเอง
อืม อืม
คนไหนที่พอมีกระแสคนไหนที่เก่งคนไหนที่แบบพอที่จะทำให้เราแบบเออผ่อนผ่อนในการวิ่งงานได้บ้างแล้วก็เออเนาะยอมรับว่าก็
อืม ครับ
ก็เรียกเรียกน้องมาช่วยเราเราจะมองถึงว่าการเปลี่ยนแปลงของโลกทุกวันเนี้ย
อืมอืมพี่จิน อืม
มันยึดติดไม่ได้
อา
มันมันมันจะไปเรื่อยๆเราไม่ได้คิดว่าวันหนึ่งเราจะมีชื่อเสียง
อือๆ ๆ
มันก็มาอยู่ตรงนี้ได้
อืม
เราไม่ได้คิดว่ามันจะไปหรือมันจะมาแต่เราคิดว่าเออดีที่เราได้พอมีงานทำบ้างในอาชีพที่เรารักแล้วทีนี้ต่อไปเราก็มองว่า
อา
ถ้าเรามีอายุมากขึ้นถ้าเราไปไม่ไหวล่ะไม่ไหวมากๆเราจะทำไงก็คอยพยุงแบบนี้แหละก็คือ เด็กรุ่นใหม่เขาเกิดขึ้นมาเรื่อยๆอยู่แล้วเราก็รักตัวเองเราก็รักตัวเองว่า
อือ ๆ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  อืม
เราก็ถึงไม่ได้เป็นนักร้องถ้าเราเป็นคนธรรมดาเราก็ต้องดูแลตัวเองนั่นแหละว่าเรายังไงถึงจะอยู่บนโลกนี้ได้นานที่สุด
อืม <chuckles>
<laughs> ค่ะก็แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ ก็ก็มันคาดการอะไรไม่ได้หรอกอะไรมันจะมามันจะไปมันจะเกิด
อืม
ไม่ใช่คนปลงนะแต่นิดหนึ่งอยู่
อืม ก็มีคิดอยู่ใช่ไหมอืม
นิดหนึ่งนิดหนึ่งเข้าใจเข้าใจโลกเข้าใจ
อืม
วัฏจักรเข้าใจทุกอย่าง
เออ
แล้วก็ไม่ต้องคิดไปไกล
เออ
เอาแค่วันนี้ก่อน
อา
วันนี้ตื่นขึ้นมา เราจะทำอะไร
อืม
ทำที่เราไหวก่อนนะบอสโจนี่ก็ เหมือนเป็นพี่เป็นน้องกันเนาะเราก็
ครับ
พึ่งพาอาศัยกันอะคนในวงการพี่จินก็ดีหน่อยก็คือมีพันธมิตรก็เยอะอยู่เนาะน้องๆก็
อืม
มาช่วยกันอะไรอย่างเงี้ยแหละแล้วเขาก็เรียกพี่จินพี่จินก็ไปให้เขา
เออ
แบบนี้แบบง่ายๆสบายๆน้องว่างน้องก็มามาทางคณะพี่จินว่างพี่จินก็ไปให้น้องก็เหมือนกับ
อืม
แม่แพรวพ่อบิ๊กอย่างนี้แหละใครว่างก็ช่วยกันเนี่ยจะช่วยกันเงินทองไม่เท่าไหร่แต่ว่าเอาพันธมิตรในวงการไว้
อืม อืม อา
ค่ะเราก็ มีเพื่อนในวงการก็มีพึ่งพาอาศัยกันเกื้อกูลหมอลำก็จะเป็นทั้งสี่ละอีสานบ้านเฮาอะค่ะมีอย่างกับ
อือ ๆ ๆๆ
ง่ายๆสบายๆส่วนมากนะหมอลำเพิ่นจะเป็นพี่เป็นน้องกันทั้งนั้นล่ะ
อืม อ่า
คณะนี้มาจากผู้นี้คณะนี้มาจากผู้นี้อ่าอยู่เสื้อเดียวกันเบิดนั่นล่ะเวียนไปเวียนมา พ้อกัน แล้วก็ไปอัดเสียง มีชื่อเสียงก็มาซอยกัน
อืม
เออก็มุลุนพี่จินก็เป็นหมอลำมาก่อนเราก็จะเว้นว่าช่วงนี้เป็นของใคร
อืม
ค่ะ กับน้องเพลงช่วงต่อไปเป็นกับใครเดี่ยวบ้างสลับกันเดี่ยวเราบ้างแล้วก็
อืม
ต่อไปก็จะเป็นซีแกรม
อืม
ค่ะแล้วก็ อุ๋งอิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ประมาณนี้ค่ะก็เวียนไปเวียนมาแล้วเราจะดูว่าช่วงไหนจะเอาใคร
อืมก็แฟนๆรอติดตาม อืม
ค่ะ
ก็
เอามาแทรกไว้เพื่อ เขาเรียกอะไรไม่ให้มันว่างอะค่ะ
อ่า
YouTube หลายล้านมันก็บ่ได้หลายดอกแต่ว่าก็จึงบอกกันไงว่ามันก็บ่คือไปคอนเสิร์ตเด้แต่ว่าคอนเสิร์ตมันหันเมื่อย
อืม
สัวว่าสิอันได้เงินเพิ่นก็ลาเนาะ
เออ
แล่นรถไปงานหนึ่งมื้อหนึ่ง อัน YouTube ก็ร้องก็ถามว่าง่ายว่ามันก็บ่มีหยังง่ายดอกแต่ว่ามันก็สิบ่เมื่อยซ้ำแล่นเดินสายปานใด
อืมอืม อืม
เอาล่ะพี่น้องครับหนุ่มจิระถือว่าเป็นหนึ่งคนเนาะที่เป็น เอฟ ซี เพิ่นมาตั้งแต่แตงโมแตงโมแตงโมสาววาลินวันนี้ต้องกินนะโอ้ยขอไปเลย <laughs> หรือว่ารักสลายดอกไฟบานพี่น้องครับผมพวกเฮาหลายผู้หลายคนเอาว่าตรงๆเนาะใหญ่ยังหนุ่มหนุ่มจิระกันแล้วกันใหญ่มากก็เอ่ยจินตหราเติบโตมากกับผลงานเพลงเอ่ยจินตหราพี่น้องครับผมและไม่ว่าจะเป็นยุคก่อนหรือว่ายุคปัจจุบันก็ยังพร้อมสนับสนุนและ support ที่สำคัญยังเป็นกำลังใจให้เอื้อยจินตหราตลอดไปพี่น้องครับผมสร้างสรรค์ผลงานเพลงใดออกมากับพร้อมสนับสนุนพร้อม support นะฮะดังนั้นพี่น้องครับไม่ต้องไปอย่างที่เพื่อนบอกแล้วก็ต้องยึดต่อยึดติดในชื่อเสียงไม่ต้องยึดติดว่าความเป็นจินตหราอย่างนั้นอย่างนี้ปรับให้มันเข้ากับยุคกับสมัยพี่น้องครับผมและคนก็ยังฮักเอื้อยจินตหราอยู่ตลอดยุ่มจินตหรากับฮักเอื้อยจินตหราอยู่ตลอดคือกันพี่น้องครับผมนี่แหละเนาะศิลปินที่มากความสามารถและไม่เคยตกกระแสที่สำคัญเป็นเจ้าแม่ featuring นั่นเองนะฮะเอาเรื่องราวทั้งหมดพี่น้องครับเป็นแบบนี้กันแล้วกันนะฮะและที่สำคัญอย่าลืมไปติดตามฟังเด้อผลงานเพลงวาสนากาดำนะฮะจินตหรา พูนลาภเอาพยาบาลฟินแลนด์นุ่นดำดงร่วมถึงออมแอมเพชรบันแพงมารวมแสดง เอ็ม วี เป็นยังไงไปรอติดตามกันเนาะพี่น้องเนาะนี่คือจักรวาลลูกทุ่งกับบักหลานหนุ่มจิระจิระเล่นจิระเล่ามา สิวาวสู่ฟังอย่าลืมกดหัวใจกดไลค์กดแชร์และติดตามช่องจิระเล่นด้วยนะจ๊ะไปแล้วสวัสดีครับ